ไปทำธุระถูกกระบะพุ่งข้ามเลนมาชนจนถูกตัดขาขวา แล้วใส่ขาเทียมจนถึงปัจจุบัน เหตุการณ์ล่าสุดเป็นอุบัติเหตุใหญ่ครั้งที่3ในชีวิต
ค่ะ
ทุกครั้งรอดมาได้คงจะเพราะหลวงพ่อเจ้าท่า ที่ใส่ติดตัวมาตลอดเป็นความเชื่อฟังดูฮะ
มันไม่หลบไม่เลยครับ เพราะว่ามันก้มก้มนิดนึงนี่นะประมาณนึกว่าก้มก้มก้มหัวนิดนึงเนี่ย ก็เลยหันหน้าเงยหน้าขึ้น มาก็เป็นโล่งๆแล้ว ข้างบนเป็นโล่งๆเป็นเห็นแต่คัสซีรถนั่นนะครับสอง คัสซีนะ
เหมือนพอจังหวะกระแทกเข้าไปปุ๊บเราก้มก้มไปแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้ผมไม่รู้สึกครับ
อือฮึ
ไม่รู้สึก รู้สึกตัวก็ เงยหน้าขึ้นอย่างนี้ครับ
อืม
ก็นั่งแบบปกติครับ นั่งแบบปกติ หันหน้าทางด้านซ้ายก็ออกไปได้ ด้านขวาก็เลยมีช่องกระจก ช่องกระจกที่ ท้ายรถก็มีช่อง ก็ไม่ใหญ่ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ผมไม่เอามือผมก็คิดว่า หน้าอกผมก็ไม่เจ็บอะไรก็ไม่เจ็บไม่อะไรผมก็ดิ้นได้อะไร ก็เลยอ๋อ ไม่เจ็บอะไรก็คิดว่าผมจะรอดนะครับก็คิดว่าจะรอดนะก็เลย ปึ้งก็เลยเห็นเงยหน้าครั้งแรกเงยหน้าก็นึกถึง ใส่
คาดเข็มขัดเลย
คาดเข็มขัดด้วยครับ
เห็นสภาพรถพี่คือปาฏิหาริย์มาก
ครับ ก็อยากบอก เพื่อนๆขับแท็กซี่และเพื่อนๆพบ พี่น้องทุกคนนะครับ
ความมีสติ
ก็มีสติให้มั่นครับ ครับผม ขอให้มีสติขอให้มีสติครับขับรถขอให้เต็มร้อยขอให้มีสติครับ
นั่นแหละฮะ เจ้าตัวบอกไม่รู้สึกอะไรเลยรู้สึกตัวคือแชสซีอยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
โอ้